อู้พามาเบิ่งก่อนนี่ครับ นี่หน่อลายงาม หนึ่งหนอสองหนอ สามหนอสี่หนอครับก่อนนี้มีสี่หนอครับ สวยงามขนาด เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกก่อนหนึ่ง นี่ครับ
ทางคนหากินได้ดอกพ่อใหญ่
อืม
ถือนอนนั่น ถือนอนอีก ถือนอนนั่น โอ้วะ
หน่อใหญ่ได้ใจ สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ มื้อนี้คือเก่าครับพาพี่พาน้องขึ้นภูคือเก่าครับมื้อนี้สิไปหาหน่อซาง เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับแล้วก็ ถ้าพอแล้วก็สิเลยไปเบิ่งหน่อไร่ สิไปเอาสองอย่างครับมื้อนี้เอาหน่อซางนำแล้วก็เอาหน่อไร่พร้อมนะครับเนาะ นี่ครับหนทางที่สิไป ข้างหลังนี่ครับ มื้อนี้มอมีมอไซค์ครับมามอไซค์ ครับผมพาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปครับ
สามนอเด้อก่อนหลายก็อยู่สามนอ
ได้ก็ซ้ำเนาะ
หลายก็สามนอ เอาสามนอ โอ้ขาวจั๊วะ
หัวตะพนก็มี หน่อหน่อยมัน นี่ครับ งามขนาด นี่ครับหน่อหนึ่ง สีสมงามขนาด มันสูงแน่แล้วก็ อันนี้ฟันเอารถก็ได้ นี่ครับ
เอาละเด้อ หน่อใหญ่ๆสวยๆ มัน เราไปเฮ็ดน้ำมันส้มอีก หน่อใหญ่ๆ
เกี่ยวเอาก่อนได้มันยาวก่อนพี่น้อง
มันยาวก่อนเอายากบ่นี่
ถ้าโดนไปก็นี่มันยาวก่อนกะ
ย่ำยากบ่
เอาว่าท่านกับว่าใดเนาะไม่สม
เบา
เฮ็ดเก็บกินไว้นาแล้งไว้เก็บไว้กินนาแล้งครับ
หน่อสูงมันก็ บ่มากมันเบา ต้องเอาหน่อต่ำๆมันจั่งจาง
อีกหน่อย สีงามคักสีงามแน่นอนนี่ สีส้ม สดใสโอ้สวยงามขนาด
ทางคนหากินได้ดอกพ่อใหญ่
อืม
ถือนอนนั่น ถือนอนนั่นอีก ถือนอนนั่น โอ้วะ
หน่อใหญ่ได้ใจ ครับผมหันเอาหน่อ ซาง ปีนภูเมื่อยครับ หันเอาหน่อซางเรียบร้อยนะครับบัดนี้สิไปเอา สิพาไปเบิ่งปลาหน่อไร่ก่อนครับ มื้อนี้ได้ทั้งสองอย่างได้หน่อซางนำ ได้หน่อไร่พร้อมนะครับเนาะ ไปเข้าไปเบิ่งหน่อไร่นำกันครับ บายกล้องให้เบิ่งอีกด้านหนึ่ง หน่อไม้ไร่งามๆมีแต่หน่อใหญ่ๆครับ สองหน่อสามหน่อสี่หน่อ <laughs> ห้าหน่อ เบิ่งหน่อทางในนะครับนั่นหน่อหนึ่ง ทางนี้ก็มีนี่ นี่อันนี้ก็แม่นครับ ออนซอนหน่อไร่ครับ เบิ่งเป็นตะนองงามๆนี่หน่อนี่ เกิดยาวหนึ่งแล้วแต่ว่า หน่อนี้เขาจะเกิดแบบนี้ แล้วก็หน่อนี้ยาวแล้ว นะครับ เออออนซอนขนาด เบิ่งอีกก่อหนึ่งครับ นี่ งามครับ นี่หน่อสูง ครับ แล้วก็ถัดไปพี่ก่อนี่ก็มีอีก นี่สวยงาม หน่ออะไร โอ้ยพามาเบิ่งก่อนนี่ครับ นี่หน่ออะไรงาม หนึ่งหน่อสองหน่อ สามหน่อสี่หน่อครับก่อนนี้มีสี่หน่อครับ สวยงามขนาด เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกก่อนหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับก่อนนี้สิพามาเบิ่ง มาเบิ่งก่อนนี้นี่ตะนองงามๆนี่หน่อนี่ยังบ่เท่าใดครับ นี่เบิ่งหน่อนี่ เนี่ย นี่ครับ สวยงามมากผลนอหนึ่งอยู่ข้างหลัง สามหนอครับ หนอนี่หนอเดียวโดดๆแต่ว่างามคักขนาดหนอใหญ่ ครับหนอหนึ่ง หนอหนึ่งอยู่นี่ หักเอาเลย หน่อหนึ่ง โอ้สีนอสีนอหมด นี่ครับนอใหญ่นอยาว เอาบ่นอยาวๆพี่นอหนึ่งนอที่
เอา
นี่นอหนึ่ง
วีน่าเด็กอ่ะ สี
นี่ครับ
ก่อนมันไม่ค่อยเปลี่ยนซื้อ เห็น
ก่อนนี่ก็หลายครับหลายงามขนาด นี่นอหนึ่ง นอไหล งามงามครับ เดี๋ยวหักเอาก่อน ขอหักเอาก่อน นี่นอหนึ่ง นอนี้อยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ แล้วก็นอนี้ นี่ครับก่อน กำลังเกิดกันนี่ นี่ครับกำลังเกิด เดี๋ยวรอมันยาวกว่านี้ก่อน ค่อยมาเอาประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งมาเอาใหม่ นี่ครับ ปึ๊บ นี่นอหนึ่ง พามาเบิ่งนอข้าวหลามพี่น้อง หลายหลายค่ะ
แกงก็ได้แกงได้คือกันล่ะแซ่บหอม
แกงก็ได้ต้มก็ได้ครับ เอ่อต้มแล้วมันหอม
ใช่ไหม
คนบ่ค่อยมากินคือนอไร่ แต่ว่าก็กินได้คือกันครับ แต่จะลองสับ หน่อใหญ่มันเอาไปต้ม ลองเบิ่งมาเนี่ย นี่หน่อใหญ่มัน นี่ก็งาม ก่อนนี้ก็หลายคือกัน ไอ้เบิ่งไกลๆนี่ คนขับหน่อหนึ่ง แต่หน่องามๆในก่อนนี้งามครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนนี้ หลายหน่อขนาด เสียนสัตว์ <coughs> มันแดดเนาะ ทางในก็มี หน่อต่ำๆก็มี เอาบ่หน่อนี่
บ่
บ่เอาได้บ่
บ่ นั่นงาน
หน่อนี่ก็บ่เอา นี่หน่อหนึ่งหอก็เกิดครับ หอตะพ่นออกมา จักหน่อสามสี่ห้าหน่อ
โอ้ยคนคนนี้
ทางในก็มี กอดทางใน ครับผมก็ได้หน่อไม้พอสมควรแล้วเนาะได้สอง ถุงพายครับ ของถุงพายเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง นี่ครับได้พ่อได้พ่อกินแล้วได้สองถุงพายนี่ถุงพายหนึ่ง ครับนี่อีกถุงหนึ่ง ได้สองถุงนี่แหละครับเต็มเต็ม ครับบัดนี้นี่ก็สิ ลงภูเมื่อก่อนครับครับผมสำหรับ มื้อนี้เนาะครับเนาะเบิ่งคลิปจบกบจบแล้วนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปเทื่อต่อไปนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
จ้า